อนคอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลคงลงตายหลายชีวิตเพราะคนผิดถูกทำลายชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เตือนทะเลด่วนแนวรั้วปะการัง โลกทะเลฉันได้ดูไม่น่าช่าง โลกมนุษย์ก็จะยังคงเหลืออยู่ ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันมา ไปลองดูปะการัง รอบนี้มีนมก็ใส่นมมีตูดก็ใส่ตูดนะครับผม ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพให้ผมด้วยนะฮะ โซโล่ แก๊งสาวโสดมีไหมครับแก๊งสาวโสดอยู่ไหนเอ่ย เออสุดยอด เออ อาดไส้น้ำสวยคนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันมา ไปดำดูปะการัง ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันมา ไปลองดูปะการัง วันนี้ใครอยากได้ผัวฝรั่งไหมนะครับผม โอ้สุดยอดใครอยากได้ผัวฝรั่งส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า เอ้ยสุดยอด ขอให้สมปรารถนานะครับ รอบนี้พิเศษสำหรับในห้างมหาเสน่ห์หนาไปที่กันแล้วกันครับคนขอมาเราจะให้เยอะ เพื่อของเพื่อนเราจะสู้หลังชนฝา เพื่อพี่น้องเราจะสู้ คนสุดแรงก็ ยาวไป ชิชา สายเอวครับสายเอว ใจกันชอบแล้วก็ตัวอย่างฉันเต็มตาหล่อนตั้งแต่อายุเอาไว้เป็นสาวสองหน้าตาน่ารักดีและมีเสน่ห์เป็นบางจงเดินไปที่คำมองไปน้ำมองไปได้แก่กันเจ้าของก็เดินลงไปให้น้องมาได้แก่กันแต่ตอนเรามาจากไกลมองในนั้นว่าผ่านมันขึ้นไปของไทยแหลกลานเอาไปแล้วว่าพันละดีเป็นทางมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวสาวไม่ได้บอกเป็นทางการเจ้ากันสาวสาวนักเรียนบอก มองให้ตากันละใช่หาคนงามมาเป็นเธอเคยมีแฟนแต่ตามธรรมดา อนุโมทนาบุญนะครับกับสายบุญทุกทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ ขอบคุณหนูน้อยสายบุญด้วยนะฮะ เอาฟอดน้ำกันครับพี่น้อง แห่รอบแรกน้อมนำถวายพระพุทธนะครับ รอบสองน้อมนำถวายพระสงฆ์ แห่รอบ แห่รอบสองน้อมนำถวายพระธรรม รอบสามน้อมนำถวายพระสงฆ์นะครับพี่น้อง เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธเรา เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาอีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบนะครับผม เอาฟ้อนใส่กันครับพี่น้อง อนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม ที่สิบสองข้องสิบสี่อีสานบ้านเฮาครับ ออกพรรษาล่าพระเจ้าเรียบร้อยนะครับเป็นบุญกฐินสามัคคีบุญมหากฐินนะครับบุญกฐินส่วนโตนะครับเอิ้นนะบุญกฐินนะครับพี่น้อง เพิ่นมาบุญบุญนี้บ่มีไผไปแจก พอแหกออกได้คือไม่พากลางที่จะเข้ากินเขาเข้ากินเข้าอิ่มมันก็ไปอิ่มทองเขาบุญผู้บ่กินนะครับฉะนั้นมื้อนี้ขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่น้องนะครับสายบุญทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันนะครับ เฮ้ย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  ไปเป็นรอบสุดท้ายนะครับผม
คุณแม่ประกอบลักษมวงศ์แล้วก็ คุณสมชาย เจริญโสภาพันธ์พระอาจารย์เคยพิมพ์ชื่อในอันนั้นอยู่แต่ <laughs> จำจำได้คนๆอยู่เออ เออแล้วก็คณะทุกๆคน ที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในวันนี้ ก็รอคอย บุญกฐินนี้ เป็นบุญที่พวกเรา กว่าจะได้ทำนะปีละหนึ่งครั้ง วัดหนึ่งก็รับได้ครั้งเดียว ประกอบด้วยการด้วยเวลา มีเวลาแค่เดือนเดียวที่เราจะทำได้มีพระจำพรรษาครบ ไตรมาสนี่แหละ และก็เมื่อพระได้รับผ้าแล้วก็ต้อง ก็ต้องตัดเย็บย้อมแล้วก็มาการให้เสร็จภายในวันนี้เลย เอ่อถึงจะเสร็จสมบูรณ์ถึงจะได้อานิสงส์อานิสงส์ฝ่ายพระก็ได้เหมือนหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดินท่านอธิบายไว้แล้ว ได้อานิสงส์ห้าอย่างเพิ่มจากอานิสงส์จำพรรษาถ้าได้การกฐินก็ได้อานิสงส์เพิ่มไปอีกส่วนศรัทธาญาติโยมก็ได้ อานิสงส์ในการให้ทานอยู่แล้วเออ อันนี้ท่านเรียกเป็นการทานและอีกอย่างหนึ่งเป็นสังฆทานด้วย เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้เจาะจงว่าจะได้มอบให้พระรูปใดรูปหนึ่ง ในคำสวดแปลออกมาท่านก็ว่าเปรียบประดุจว่าผ้าผืนนี้ ลอยมาในนภาอากาศอย่างนี้แหละจะมาตกตกลงในท่ามกลางสงฆ์ มีผ้าผืน สวยๆงามๆเหมือนอย่างญาติโยมนำมานี่แหละมาตกในท่ามกลางสงฆ์แล้วก็คณะสงฆ์ที่นั่งอยู่นี่แหละก็จะได้พิจารณาว่าเออ จะมอบให้ใครจะมอบให้องค์ไหนเออเป็นผู้ได้รับผ้าผืนนี้ไปตัดไปเย็บไปย้อมเป็นสบง จีวรหรือสังฆาฏิก็ได้ผืนใดผืนหนึ่ง ท่านตกลงกันเป็นเป็นการแสดงถึงความสามัคคีของ คณะสงฆ์ด้วยเออ และก็ความสามัคคีของศรัทธาญาติโยมผู้มาทอดกฐินด้วย วันนี้เรามีความสามัคคีสามัคคีธรรมสามัคคีทุกอย่างนั่นแหละถึงได้มาทำบุญด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ เมื่อเช้านี้ก็คาดว่าโอ้น่าจะถึงสองพันเยอะ เออเยอะมากคนเยอะเยอะกว่าทุกปีปีนี้ คนคนมาเยอะมาก ก็เลยเรียกว่ากฐินสามัคคีสามัคคีทั้งฝ่ายญาติฝ่ายญาติโยม แล้วก็สามัคคีทั้งครูบาอาจารย์ ที่มาร่วมงาน มากมายนะ <laughs> เออเอาแล้วก็ทราบว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ประกอบคุณแม่กบลักษมวงศ์ด้วย ถามเมื่อกี้เพิ่นว่าเพิ่นหกสิบเอ็ดปีพอดี อ่าใช่ไหมเออหกสิบเอ็ดปีเออก็ให้ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เออ มีอายุยืนยาวไปเรื่อยๆได้ทำคุณงามความดีเออสร้างบารมีเพิ่มเติมขึ้นไปได้เป็นกำลังของพระพุทธศาสนาบำรุงพระศาสนาช่วยเหลือครูบาอาจารย์ ให้ยิ่งยืนนานขึ้นไปอีกเรื่อยๆ การบุญการกุศลก็ กับการทำงานของเราแล้วก็เอาบุญนี่แหละทำบุญต่อต่ออายุคนว่า แล้วก็เอาเอาบุญนี่แหละช่วย ทรัพย์สินเงินทองนี่ข้าวของคิดว่าคงมีหมดทุกอย่างแล้ว เออ ตอนนี้ก็เอาทรัพย์สินเงินทองที่เราหาได้ในโลกนี้แหละ ใครมีสติปัญญา ก็หาได้เพราะว่ามันมีอยู่เต็มโลกแล้วเออ ใครมีความขยันมีสติปัญญามันก็หาได้ เออตอนนี้เพื่อนหาได้ทุกอย่าง มีครบทุกอย่างแล้วเราก็เอาข้าวของเงินทอง หรือทรัพย์ภายนอกที่มีเอ่อมาทำแปลงเป็นบุญเป็นกุศลเป็นทรัพย์อันละเอียดเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ภายในเอ่อฝังไว้ในจิตในใจของแต่ละคนละคน เอ่อเพราะว่าจิตใจเราจะได้มีที่พึ่งพาอาศัยมีที่เกาะที่ยึด จะได้ไม่ว้าเวเวลาถึงยามจำเป็น เออเมื่อเราทำบุญไว้มากๆถึงเวลานั้นมาเออโอ้เราก็มีสิ่งระลึกนึกถึง เออรู้รู้ถึงเอ่อที่ตัวเองจะไปมีสุคติเป็นที่ไปแน่นอนอย่างนี้แหละเอออันนี้พูดยาวๆไปเออแต่ว่า เท่าที่รู้นี่ก็มีความสุขอยู่แล้วเพราะว่าสุขในบุญในกุศลสุขจากการให้นี่แหละเออ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนมีความสุขกับการให้อยู่เรื่อยๆเออ ไม่ว่าจะเดินทางไปทำบุญที่ไหนก็อยากแจกอยากใจ เออเออให้จนเป็นนิสัยเออ นั่นแหละ ได้มีที่พึ่งแล้วเออ เอามาหมดหมดแล้วจัดหน่อยไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> สุดแล้ว
อ่ะเอาปัจจัยมานับมานี่
เออหัวใจมันเอา
ลง